สวัสดีท่านผู้ชมผู้น่ารักที่นี่คือ ฟาร์มสามสีสามสาว ผมอยู่ท่ามกลางบรรยากาศฝูงสัตว์ที่น่าตื่นเต้นมาก ที่นี่ประกอบไปด้วยฝูงวัวที่เป็นวัวสายพัฒนา เรากำลังอยู่ในช่วงให้อาหาร ซึ่งมีหญ้าที่ผ่านการคัดสรรมาอย่างดีท่ามกลางขอบแม่น้ำแล้วก็ห้วยหนองคลองบึงหญ้าเขียวๆที่ถูกคัดสรรขึ้นมา จะถูกนำไปส่งที่วัวทั้งหลาย นี่คือเจ้าสีทองเป็นวัว เอฟ หนึ่ง เพศเมียที่กำลังกินด้วยความอร่อยอร่อย ข้างๆกันนี้คือวัวสาวน้อยชื่อว่าสีรุ้ง เขาเพิ่งผ่านสงครามมาเกิดจากการขุดเขาเพื่อให้เขานั้นไม่งอกขึ้นมา แล้วก็มีตาประทับ เอฟ หนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ่อมาทางนี้ครับผมเอาขึ้นมา เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูแม่วัว ที่เรียกว่าวัวไทกี้ แล้วก็ให้ลูกออกมาเป็นลูกวัวที่เกิดจากการผสมกับพ่อวัวบรามันเลือดร้อยตามมาครับ อาฮ่า นี่คือแม่วัวที่เป็นวัวไทย รูปร่างไม่สูงใหญ่แถมมีขอบตาดำนะครับ นี่คือสีคูณนะครับ แล้วก็ลูกของเขานี่คือว้าว นี่คือสีเพชร โอ้โห แม่สาวน้อย นี่คือผลงานจากการจ่ายลูกของแม่วัวบ้านๆกับพ่อวัวเลือดร้อยชื่อซูโม่เอ็มทีเป็นพ่อวัวบรามันเลือดร้อยตัวสีแดงใหญ่นะครับ นี่คือโครงสร้างที่จ่ายลูกมาโอ้โหดูความน่ารักนะครับ นี่คือแม่สาวน้อย สีแดงเข้มแสบตาเลยทีเดียว อืมเขามีอายุได้ยี่สิบสามวันแล้ว แล้วก็กำลังหัดเคี้ยวหญ้า ซึ่งเป็นหญ้าที่ถูกคัดสรรมาอย่างดีนะครับอ้าวมาทางนี้นี่คือแม่วัวอีกหนึ่งตัว แม่วัวตัวนี้มีลักษณะขี้ตื่นนะครับ ค่อนข้างจะขี้กลัว แต่เวลากินนี่สู้ตาย เธอชื่อสีใหม่ เธอผ่านศึก มาไม่น้อย แล้วก็มีรูปร่างผอมโซเป็นแม่ของสีรุ้งที่ผ่านการเลี้ยงลูกมาอย่างยาวนานทำให้ร่างกายนั้นมีความผอม ตอนนี้อยู่ในช่วงบำรุงเพื่อให้สามารถสืบทอดสายพันธุ์ได้ต่อไป อ้าวตามมา แทนแทนแทนนะครับผมนี่คือตัวสุดท้ายของฟาร์มนี้ เขาคือสีเรือง วัวบรามันลูกผสม เอฟ หนึ่ง ที่มีความหนาใหญ่แล้วก็สีแดงเข้ม นะครับ เขาถูกตีเตอร์ตีเบอร์ไปที่เรียบร้อยแล้ววัวตัวนี้มีลักษณะนิสัยที่ดื้อและซนมากๆนะครับ เป็นวัวที่กินเก่งเลยนะครับ โอ้โห ทั้งหญ้าทั้งอาหารเขาซัดเรียบเลยทีเดียวเชียว อ่า นี่คือบรรยากาศของฟาร์มที่ดี คุณสามารถติดตามการเลี้ยงวัวแบบต้นน้ำแล้วก็การพัฒนาสายพันธุ์วัวได้ที่ช่องนี้ สามารถกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการนำเสนอคลิปในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้จบการรายงานเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย